คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการ Blue Bubble Ranking จัดอันดับฮีโร่และในวันนี้เราจะมาจัดอันดับ10อันดับลูกสมุนในจักรวาลฮีโร่ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าจะมีใครเข้ามาติดอันดับในคลิปนี้บ้าง ไปดูเลย อันดับที่ 10 กลุ่มสามอีกาแห่งโฮคุโตะประเดิมอันดับที่ 10 ด้วยกลุ่มสามอีกาแห่งโฮคุโตะจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์บิลซึ่งกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยอาคาบะ โอบะ และคิบะ ที่ได้รับการอัดแก๊สเนบิวล่าเข้าไปยังร่างกายทำให้พวกเขาทั้ง 3 ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และแปลงร่างเป็นปีศาจฮาสแมทได้ ซึ่งพวกเขาทั้ง 3 คนนี้ก็จะมีหน้าที่เป็นเสมือนลูกสมุนของมาสค์ไรเดอร์กรีดผู้เป็นเสมือนลูกพี่ใหญ่ประจำทีม ซึ่งในช่วงแรกของพวกเขาจะเป็นทีมทหารรับจ้างจากรัฐโฮคุโตะและเดินทางมายังโทโตะเพื่อทำสงครามทำให้ต้องต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์บิลและครอสซึ่งกลุ่มสามอีกาถือได้ว่าเป็นลูกสมุนที่ได้รับความไว้ใจจากมาสค์ไรเดอร์กรีดเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ากลุ่มสามอีกาจะค่อยๆสูญเสียสมาชิกไปในการต่อสู้ทีละคนทีละคน จนสิ้นชีพกันหมด แต่จิตวิญญาณของพวกเขาก็ยังคงเวียนว่ายและสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับมาสค์ไรเดอร์กรีดและบิลฉะนั้นกลุ่มสามอีกาเอาอันดับที่ 10 ของคลิปนี้ไปครอง อันดับที่ 9 มาชาและคาชาสำหรับอันดับที่ 9 นี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักพวกเธอทั้งสองคนอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นแฟนของซีรีส์ตำรวจเหล็กจีบัน จะรู้จักพวกเธอทั้งสองคนนี้อย่างแน่นอน เพราะมาชาและคาชาคือสมุนเอกของดรกีบ้าแห่งไบโอลอนนั่นเอง แม้ว่าจะกี่ครั้งที่ดรกีบ้าดำเนินแผนการร้ายสองสาวมาชาและคาชาก็มักจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นประจำ และทุกครั้งที่ทำภารกิจก็มักจะถูกจีบันจับได้ทำให้แผนการร้ายในแต่ละครั้งต้องถูกจีบันขัดขวางกันแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ และล้มเหลวไม่เป็นท่าถ้าในทุกๆแผนการร้ายเป็นสองสาวลูกสมุนที่ทำให้เจ้านายอย่างดรกีบ้าความดันขึ้นแบบเป็นประจำ
เจ้าพวกหน้าโง่บ่ได้ยุ่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แผนการทำลายกรุงโตเกียวถึงได้ล้มเหลวหมดเห็นไหม
ฉะนั้นมาชาและคาชาอันดับที่ 9 ไปครองอันดับที่ 8 ชินเซนกุมิ
ลับสุดลึก ของตำรวจติดอาวุธชินเซ็นกุมิ 24 ชั่วโมง
อันดับที่ 8 นี้ขอยกให้กับกลุ่มตำรวจลับแห่งเอโดะชินเซนกุมิไปเลย กลุ่มตำรวจพลังกุยสุดฮาจากกินทามะ หลายคนคงจะงงกันไปเลยว่าตำรวจอย่างชินเซนกุมิเข้ามาเกี่ยวอะไรกับการเป็นลูกสมุนของคลิปนี้กันแน่ ฉะนั้นมันมีเหตุผลอยู่เพราะพวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นลูกสมุนของคอนโดอิซาโอะกอริลล่าในตำนานนั่นเอง เป็นหัวหน้าเพียงหนึ่งเดียวของแก๊งซินเซนกุมิที่สามารถสั่งการเหล่าลูกน้อง ทุกคนได้ตามใจชอบ เป็นหัวหน้าที่เหล่าซินเซนกุมิให้การเคารพรักและนับถือเป็นอย่างมาก
ตอนนี้ท่านบูนั้น อาจกำลังฝึกวิชาดาบขั้นสูงอยู่คนเดียวก็ได้นะ
โอ้ สมกับเป็นหัวหน้ากลุ่มคอนโดนะ
ระดับหัวหน้ากลุ่มเนี่ยต่างจากพวกเราจริงๆแฮะ
น่าหลงใหลจริงๆ
ไม่ว่าคอนโดจะทำอะไรที่มันดูอุบาทและทุเรศขนาดไหนก็ตาม เหล่าลูกน้องที่น่ารักอย่างซินเซนกุมิก็จะเทิดทูนและชื่นชมสรรเสริญในตัวของเขาอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นกลุ่มซินเซนกุมิอันดับที่ 8 ไปครอง อันดับที่ 7 เซนโด ตัวละครผู้เป็นตัวแทนลูกสมุนแห่งองค์กรช็อกเกอร์ หลังจากที่ช็อกเกอร์ได้ล่มสลายไปเซนโดก็ยังคงไม่สามารถ move on ได้ ไม่ว่าจะเวลาไหน เขาก็จะมักหาจังหวะจัดการมาสค์ไรเดอร์ให้ได้ ซึ่งเขาก็ได้หมายหัวมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตฮิโนเอจิเอาไว้ ว่าจะต้องโค่นล้มให้ได้ โดยไม่ใช้พลังของยามี่ที่ตนเองสร้างขึ้นมาอีกต่างหาก
สำหรับริ้วล้อแล้วไรเดอร์ก็คือกำแพงที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ใครจะยอมให้พวกที่ไม่ใช่ช็อกเกอร์จัดการกันล่ะ จริงมะ
ถึงแม้ว่าองค์กรช็อกเกอร์จะล่มสลายไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังคงมีความจงรักภักดีแบบขีดสุด ฉะนั้นเซนโดเอาอันดับที่ 7 ของลูกสมุนไปครอง อันดับที่ 6 ขบวนการนักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์
นักรบไดโนเสาร์
อันดับที่ 6 นี้ขอยกให้กับขบวนการนักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์ขบวนการซูเปอร์เซนไตระดับตำนานเอาแบบยกทีมไปเลย ซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นสุดยอดนักรบจากอดีตการที่ตื่นขึ้นมาในยุคปัจจุบัน เพื่อต่อกรกับนางมารบันโดล่าและชาวแก๊ง ซึ่งการต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดของทีมจูเรนเจอร์จะมีผู้อยู่เบื้องหลังเป็นหุ่นยนต์เทพเจ้าไดจูจินนั่นเอง ซึ่งในหลากหลายภารกิจที่ผ่านมาก็จะมีเทพเจ้าไดจูจินที่มอบหมายงานต่างๆให้พวกจูเรนเจอร์ได้ออกไปทำอย่างมากมายมหาศาลราวกับว่าทีมจูเรนเจอร์เป็นเหมือนลูกสมุนของหุ่นยนต์เทพเจ้าไดจูจินยังไงอย่างนั้นพอจูเรนเจอร์ได้ทำหน้าที่อย่างสุดกำลังจนในที่สุดไดจูจินก็ได้ร่างสุดยอดเทพเจ้ามาเป็นของตัวเองในที่สุดถือกำเนิดเป็นอัลติเมทไดจูจิน
และเมื่อคุณเทพผู้พิทักษ์ทั้งหกนั้น รวมกับคิงบราคิออนก็จะกลายเป็นจอมเทพสูงสุดคือตัวเรา อย่าตกใจ รู้ไหม
สุดยอดหุ่นรบที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและความลำบากแสนสาหัสของพวกจูเรนเจอร์นั่นเองฉะนั้นจูเรนเจอร์อันดับที่ 6 ไปครอง อันดับที่ 5 กัปตันมาเวลัส อันดับที่ 5 ก็ยังคงมาจากฝั่งซูเปอร์เซนไตเช่นเดิมกับหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดโกไคเลสกัปตันมาเวลัสหัวหน้าทีมของกระบวนการโกไคเจอร์และมีสิทธิเต็มที่สามารถสั่งการทุกคนในทีมได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการเช่นเมื่อไม่มีเงินก็จะสั่งให้ลูก้าเอาของมีค่าที่มีอยู่ไปขายแลกเป็นเงินมาให้หมด
ลูก้า
ฮะ
เอาแหวนมา
แต่เมื่อเวลาผ่านไปมาเวลัสก็ไม่ได้มีอำนาจเหมือนแต่ก่อน ก็ได้กลายเป็นลูกสมุนของลูก้าไปในที่สุดและออกเดินทางตามหาลูก้า แต่เนื่องจากมาเวลัสมาช้าเกินไปทำหน้าที่ลูกสมุนไม่ดีพอ ร่างกายของเขาจึงถูกนำมาใช้เป็นพรมเช็ดเท้าให้กับลูก้า ใช้ส้นตีนกระทุ้งลงไปที่ท้องอย่างรุนแรง
รีบตื่นสักทีสิยะ
โอ้โห โอ้โหถีบได้สวยดีนี่จุกเลย
ราวกับว่าสิ่งนี้คือสมบัติที่เขาตามหามาอย่างยาวนาน ฉะนั้นมาเวลัสเอาอันดับที่ 5 ไปครอง อันดับที่ 4 นักรบแซด กลุ่มนักรบในตำนาน แก๊งพลพรรคนักสู้ของซุนโงกุลจากดราก้อนบอลแซดนั่นเอง เป็นกลุ่มนักสู้ที่ยิ่งใหญ่มาก มีสมาชิกมากมาย ทั้งกุริลิน ยำฉา เทนชินฮัง เจาสื่อ และพิกโกโล ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็มักจะออกมาลงสนามในการต่อสู้ เป็นกลุ่มแรกก่อนโงกุลเสมอ นี่มันคุณสมบัติแห่งแก๊งลูกสมุนชัดๆ ต่อให้พวกเขาจะมีกันกี่คน มีวิชาท่าไม้ตายที่เจ๋งขนาดไหนก็ตาม มีความพยายามมากขนาดไหน พวกเขาทั้งหมดก็มักจะต่อสู้กับกลุ่มลูกสมุนของฝ่ายศัตรูไม่ได้เสมอ โดนอัดและยับไม่เป็นท่า จนทำให้โงกุลหัวหน้าใหญ่สุดเก่งของกลุ่มต้องออกมาแสดงฝีมือที่เหนือชั้นกว่าทุกคน ให้ประจักษ์ทีมนักรบแซดจึงเป็นลูกสมุนที่แท้จริงของซุนโงกุล ฉะนั้นอันดับที่ 4 ไปครองเลย อันดับที่ 3 อุลตร้าแมนนิวเจเนเรชั่น พอมาถึงอันดับนี้ทุกคนรู้เลยอยู่แล้วว่าผมจะพูดถึงอะไรเกี่ยวกับพวกเขาเหล่านี้ขณะที่พวกเขาทุกคนต่างก็มีความเท่และเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่สุดท้ายพวกเขาทุกคนก็มีศาสดาซีโร่เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นพ่อทุกสถาบันของเหล่า New Generation Hero ทำให้การต่อสู้อันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาโชว์ความกากใส่ลูกสมุนของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์จำเป็นจะต้องคิดคำนึง นึกถึง คิดถึงซาบซึ้งในบุญคุณของศาสดาซีโร่ทำให้ Stand CG ศาสดาซีโร่มอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับเหล่าลูกสมุน New Generation จนก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กล้ามโต เก่งขึ้น เก่งกันเป็นแถว และทุ่มพลังสุดตัวทั้งหมดที่มี จนสามารถเอาชนะลูกสมุนของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ได้แบบทันที ฉะนั้นอุลตร้าแมนนิวเจเนเรชั่นเอาอันดับที่ 3 ของลูกสมุนไม่ครองเลย อันดับที่ 2 Ultimate Force Zero ตามกลุ่มอุลตร้าแมนนิวเจเนเรชั่นไปแบบติดๆสำหรับกลุ่มฮีโร่ในตำนานที่ถูกนำมารีเมคทำให้เป็นลูกสมุนกลุ่มแรกของศาสดาซีโร่พ่อทุกสถาบันแห่งจักรวาลอุลตร้าแมนขณะที่พวกเขาเหล่านี้ก็มีพลังและความสามารถอันโดดเด่นไม่แพ้กัน แต่พอมารวมทีมเป็นทีมเดียวกันตามคำสั่งของศาสดาซีโร่เท่านั้นแหละ
ฉันจะสร้างหน่วยพิทักษ์อวกาศใหม่ขึ้นมา พวกนาย มาเข้าหน่วยฉันซะ
เฮ้ย กลายเป็นกลุ่มลูกสมุนที่ไร้ค่าไปในทันทีพอสู้แม้กระทั่งลูกสมุนของเบเลียวอย่างดักเนสไฟไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลี่ยงเหงื่อยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่พวกเขาเหล่านี้ก็กลายเป็นกลุ่มตัวถ่วงที่หาประโยชน์ไม่ค่อยจะได้อีกต่อไปจนศาสดาซีโร่เลิกยุ่งและเปลี่ยนไปเสนอหน้าตามซีรีส์เรื่องใหม่ๆในยุค New Generation ฉะนั้น Ultimate Force Zero กลุ่ม4ลูกสมุนเหล่านี้เอาอันดับที่2ของลูกสมุนไปครองและอันดับที่1คาซึมะเคนทาเตะมาไซเดอร์เบดดีเคดเวอร์ชั่นอีกหนึ่งตัวละคร legend เฮเซไรเดอร์ในตำนานลำดับที่ 5 ผู้เป็นมาไซเดอร์เบดดีเคดเวอร์ชั่นแห่งบริษัทบลอดที่ต่อสู้ด้วยเจตจำนงที่มีตำแหน่ง S จุดสูงสุดของบริษัทเป็นเดิมพันแต่โชคชะตาก็ได้เล่นตลกกับเขาทำให้คาซึมะเคนตาเตะต้องกลายเป็นลูกสมุนของซึคาสะ
ในช่วงเวลาแบบนี้คาซึมะคุงเธอก็ยังทำอะไรตามใจชอบจนทำให้บริษัทเสียหาย จึงขอลดระดับจาก S ลงไปอยู่ที่ระดับ 7
ที่ต้องทำตามทุกอย่างเป็นหมารับใช้ที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยงได้และได้รับการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่จาก Final Form Ride ทำให้กลายเป็นดาบขนาดยักษ์ให้ดีเคดไว้ใช้งานพอใช้งานเสร็จก็ถูกโยนทิ้งราวกับเป็นเศษขยะไร้ค่าไปในที่สุดและนอกจากนี้ตัวเขายังถูกอัญเชิญออกมาเพื่อให้ชินเคนเลสดีเคเวอร์ชันสามารถนำร่างกายของเขาไปใช้งานได้อย่างอิสระเสรีอีกด้วยและที่สำคัญเลยดีเคดมักจะเป็นตัวละครที่ทำอะไรก็ผิดไปหมดเป็นตัวละครที่แฟนๆไรเดอร์จะเห็นพ้องต้องกันว่ามันเป็นความผิดของดีเคด
ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของดีเคด
แต่คาซึมะเคนตาเตะคนนี้จะเป็นคนเดียวในจักรวาลในสายตาของเขาจะเห็นว่าดีเคถูกเสมอไม่เชื่อไปดู
นายน่ะถูกต้องเกือบหมดละ
เรียกได้ว่าคาซึมะเคนตาเตะผู้นี้ได้เกิดมาเพื่อเป็นลูกสมุนของซึคาสะโดยแท้จริง ฉะนั้นเอาอันดับที่1ของลูกสมุนไปเลย จบกันแล้วนะครับสำหรับ10อันดับลูกสมุนในจักรวาลฮีโร่หวังว่าจะสนุกและถูกใจสำหรับเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันนะครับก่อนที่จะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปกดแชร์ไปยังต่างจักรวาลเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย